โอ้ ครับ <coughs> ผลงาน วันนี้ตัวแรกนะครับ ไอช่อนไซส์สวยเลย ครับ ที่ได้มาครับ เหยื่อที่ได้มาก็จะเป็นกบยาง ของซุปตา เป็นกบยางนะครับ นี่เหยื่อกบยาง ครับตื้ออยู่หลายไม้กัดไม่โดนกัดไม่โดนนะครับ คันเป็น เอส เอ็น เอส นะครับตัวล่อก็ นี่เลยครับ ครับได้ผลงานแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวกลับ ไปต่อโอเคครับ นะครับตัวที่สองนะครับกัดกบยางซุปตา นะครับไซส์โอเคอยู่นะครับไซส์สวยเลย นะครับได้กับข้าวแล้วสองตัวพอนะครับ ออกมาก็จะ บ่ายโมงอยู่แล้วมาโดนฝนด้วยอะไรด้วยนะครับ โอเคไซส์สวยอยู่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ได้ ผลงานไปสองตัว นะครับโอเคครับเดี๋ยวขอปลดกลับบ้านแล้วครับได้กับข้าว เรียบร้อย แต่วันนี้ไม่แห้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่อง Fire and Fishing ไม่ได้ตกนานเลยครับโอเคสวัสดีครับ ครับ <coughs> ผลงาน วันนี้ตัวแรกนะครับ ไอช่อนไซส์สวยเลย นะครับ ที่ได้มานะครับ เหยื่อที่ได้มาก็จะเป็นกบยาง ของซุปตา เป็นกบยางนะครับ นี่เหยื่อกบยาง นะครับตื้ออยู่หลายไม้กัดไม่โดนกัดไม่โดนนะครับ คันเป็น เอส เอ็น เอส นะครับตัวล่อก็ นี่เลยครับ ครับได้ผลงานแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวกลับ ไปต่อโอเคครับ